Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to ดวงดี
เพียงมาไป
เป่า
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
Happy birthday to you, yeah, yeah. Happy birthday to you, yeah, yeah. Happy birthday.
Happy birthday, Happy birthday to ดวงดีเย่เย่เป่าแล้วเป่าหนึ่งสองสาม
ฮูเฮ้เปิดไฟหน่อยไม่เห็นหน้าดวงดีเลยเปิดไฟดวงใหญ่หน่อยสิก็เจอนี่ไงเจ้าของงานเกิดเทเยอร์ขอแม่นะเดี๋ยวแม่เข้ามาดูในกล้องด้วยนะ อาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว้า
ตรงนี้ดูเค้กกันดีเค้กของหนู นี่เค้กของหนูนะ
ของเค้กของเค้กจับที่
ให้ชิมชิมเค้กกินนะ
จับ
ไอ้ยาชิมหน่อยชิมหน่อย
ชิม
เออ
อร่อยจังเลย อายุ1 ขวบแล้วค่ะ
หืม
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปกันถ่ายรูป